บันนี้เป็นวันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้ายกรุงเทพประนุธรรมวิเศษขอถวายเส,สียงสวดสาธยายพระสุภพระภิตและมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจุดของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคตะไปอยัญชนะในบทสดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ สัมมันตาจักรวาเรสุอัตตาขัดฉันตุเทว,วตาสัตธร,รมมังมุนิราชาส,สุนันตุสัขขกขะโมกขังสักเคกาเมจรุเ์เมหิลิสิขะ,ะตะตเตจันตะลิกเววิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตลุวะมะคะหาเนเเคหะวัตุมเหต,เ,หตเตหุมมาตจยันตุเทวาชะลทะวะชละทละวิสเมยขะทันทัพพระนาคา พิถันตาสันติเกเยวุนิวัลเจังสาธุโเมสุนันตุธรรมะสวัสดกาโลอัจฉรทันตาธรรมะสวัสดกาโลอัจฉรทันตาธรรมะสวัสดกาโลอัจฉรทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตติเมสรณังอัญยังพุทโธเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญยังธรรมโมเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวาเมสุตังเอกังสมัมมายังพระขวาสกเกสุภิหารติกะปิแลวัตถุสมิกม,มหาวนเนมหาตาภิคุสังเคณเสร็จทางวันจะมัตเตหิพิขุสเตหิสเพเหวอะอรหันเตหิทัศหิเจ,จโละทาตุเหิเทว,วตาเยปุเยนะสังนิปปติตาหัติพระควันตังทัศนายะพิกขุขาสังคันจะอัตโคจ,จะตุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานังเอตะโหสิ ยังโขปะวาสักเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวัเนมหักตาภิกขุสังเคนะสัททิพันจจะมัตเตหิภิกขุสตเตหิสัพเเหิเหวะอรลันเตหิทัศหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยปุิเยนะสันิปตะต,ตาหงติระคาวะตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมายามปิเยนะระคาวะระคาวาเตนุป,ปะสังกะเมยามะ อุปสังกัิตตว,วาภควะโตสันติเกจเจกคาถาภาเสยามาติะะอัตโขตาเทวาตาเสยยถาปินามะพละวะบุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะลาหิตาภควะโตปุระโตปาตุละหังุข อาตะโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระกวโรโตสันติเกออิมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาตะอาคตัมหิมังธรรมะสมยังทักขิตาเย,ยวะอปลาาชิต,ตะสังคันติอาตโขอปปาาเทวตาพระกวันโต สันติเกอิกมังคาถังอภาสิตตะระพิฆวโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุก,กะมะกัางสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาเตอตัโคอัออป,ปลาเทวตาภาควะโตสันติเกอิกมังคาถังอภาสติเชตวาขีลังเชวตวาปฏีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเนชา เตจะลันติสุทธาวิมลาจาักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาเตะะอัตโคอัปปลาเทวตาภะะวะโตสันติเกอีิมังฆาทางอาพาสิเย,ยเกจิพุทธังสาะนังคตาเสนเตฆามิสันติอป,ปาญูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะนิปุเลิสันติเต อัตโขกขวาพิคูอามันเตสิเยปุเยนภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหงติตถาคตังทัศนายพิกุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเฮสุอัตติตมัทานานัะหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิพระกวันตานังเอตตปรลมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุเสยยถาปิไมหังเอตระ,ะหิเยปิ ตพิกเวพระวิสันติอัตาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตัปละมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสรยอาปิไมหังเอตัลหิอาจิคิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตย,สายาาาาิสสามิพิกเวเทวกายานังนามาณิเทศิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุทนาธะ สาธุกังมะนสิกะโลทะัสสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขูภะคะวะโตปัจจโสสงภะควาเอตะทะโวจะสิโลกะมนุ์กะสามิยัตถุปุมมาตัฏฐสิตาเจสิตาคิริพระลังปะหิตตตาสัมาหิตาปุถูสีหาวะสังนีนาโลมะหังสาภิสัมพุทโโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสน มะนาวิลาปินโยมันจะ,สะเสตยตวาวเนกาปิละวัฒเวตโตอามัน,ตย,าายสสนตยายาาิตตยตยตกกสัทธาสาวเกสาสะเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิโวะเตจะอาตปามกะลุมสุตวาพุทธสสะสะนังเตสัมปาตุลักหูยานังอัตมนุสสาสะนัทสะนังอัปเปเกสาตะมักทักขุงสหัสสังอัตสัตติง สัตตังเอเกสหัส,สานังอมนุษสาณัฏฐสงอะเปเกนันตมัทฐคุงทิสาสภะพุตตาอหงตันจสัสพพังอภิญญายะวะวะคตวานจจคุม,มาตะโตอามันตะยิสัตถาสาวเกสาสะเนละเตเท,ทะวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเวเวหังกิติสามิขิลหีอนุปปสโส สัตตสหัสสาวะยักขาภูมิมากาปิละวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตนะอันโตยัะสิโนโมทัมานาอภิการมงพิกูตังสัมมิติงวะนังฉะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตะวันิโนอิทิมโตชุติมัโตวนะอนโตยัสสิโนโมทัมานาอภิการมงพิกูนนงสัมมิติงวะนังอิเจเตโสและสะสสทัสายักขานานตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโต วันนาะวันโตยะสสสิโนโมทัมานาอภิกรมมูภิขูนางสามิติงวะนางเวสามิตาปัญจสัสตายักขานานัตตะวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน as no าวันโตยัสสสิโนโมทัมานาอภิกรรมมูภิขูนางสามิติงวะนางกุมพิโลลาชะคะฮิโกเวปุลัสะนิเวสนางพิญโยนางสะตะสหัสสังยักขานงางวะยิลุปาสติกุมพิโลลาชะคะฮิโกโสปาคะสามิติงวะนาง ภลริมันจะที่สังราชาทะตาลโถปัสสาสติคันทัพ,พานังอธิปติมหาราชายาัสาสิโสปุตตาปิตัสสะพระของโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสาสิโนโมทมานาอาภิกรรมวงศขูนางสมิติงวนงนาง ทักขินันจะที่สังราชาวิโุหงหตปัสสะสาาติกุมภาทานังอาทิปติมหาราชายาส,สส,สโิโสปุตตาปิตัสสะพะโหโบอินทน,นามามาหักลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยส,สสิโนโมทัมานาอภิการมโมภิขุนางสมิติงวะนางปัจจิมันจะที่สังราชาวิลูปโคปัสสะสาาตินาคานัง อาทิตติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสัพหะโวอินทนามามหาภะราอิทิมันโตชุติมันโตวณะวันโตยสสิโนโมทัมานาอภิกรรมงพิขุนังสมิติงวะนังอุตตะลันจติสังราชากรเวโลตัดภาษาสติจักขานังอาทิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสัพหะโวอินทนามามหาภะราอิทิมันโตชุติมันโตวะวันโตยสสิโนโมทัมานาอภิกรรมงพิขุนังสมิติงวะนัง อุริมาติสังทัตตลัทโธทักขิเณนนวิลุหะโกปัจฉิเมณวิลูปะโพภกเวโลอ,อุตตังทิสังจัตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทิสาทัตทันทะรามทัตทันทะทัตท,ทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิละวัฒเเวเตสังมายาวิโนทาสาอาหูวันจะนิกาสัทถามายาภุเตนทุเวเตนทุวิทูจะวิทุโตสะหะ จันทโนกามาเสโทจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมันโยตะเทวสุตโตจะมาตลิจิตเะเสโนจะคันทพโณโรล,ลาชาชนะโสะโออาคูปัญจศิขโขเจวติมพลูสุริยะวัชาสาเอเตจันเยจะลาชาโนคันทพาสหรา,าชุภิโมธมานาอาภิกรมงพิขูนางสิวิติงวะนังอาถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหา ตันชะกาะกรรมพระัตตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุตนาทะตะรัถาจะอาคูนาคายาสะสิโนเอลาวโนมหาหนาโคโสปาคาสมิติงวะนังเยนาคาลาเชสหาสหาหลันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธาจักขูเวหาสยาเตวินกมัชชะปตาจิตตนาสุปันนาอิติเตสนามังอภะ ยันตานาครา,าชานะมาสีทุปันนโตเขมะมะกาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุป,ปัตวะหยันตานาคาสุปรนนาสละนะมะกังสุพุทังชิตาวชิระเถนะสุสะพุทังอสุลาสิตาพัตโลวาสะวัเตเตอิทิมัโตยะสาสิโนกาละกัญชามหาอภิสมา สุลาธานะเวขาสาเวีปจิติสุจิตติจะปะหาลาโธนุจีสหสัตตันจะพระลิบุตานังสะเพเวีโลตนามก,กาสนันยาหิตวาพระลิงเสนาหุพันธมุปาขมูสัมยโยธานิพัทันเตภิกขูนางสวิติงวะนางอาโปจะเทวาปะทวิจะเตโชว,วายโยตถาขมงวะลุลนาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหาเมตตากะลุนา กายิกาอาภูเทวายัสสิโนทเสตเตทัสธากายาสเพนานตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตะมันโตยัสสิโนโมงทมานาอภิกามุงภิขูนางสมิติววนาเวนทูจะเทวาสหะลีจะอัมาจะทุกเมยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูภูรักขิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูภูรักขิตานักขิต นัขตานิปุรกิตวาอาคูมันทะภะลาหกาวะโสนังวาสโวเศทส,สโกปา,กาคะปุรินทโททะ,ะเศต,เตทะสัตธากายาสัเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตนะวันโตยัสะสินโนโมทะมานาอภิการมุพิภูนางสัพติงหะนงางอัฐาคูสหูทเทว,วาาะฉลามคิสิขาลิวะอัิถากาจะโลชา จะอุมมาปุัะนิพาสิกโนวัลุกนาสหัธรงมาจะอัจจุตตาจะอเนชากาโสเลยยะลุจิลาอาหัอาหัววาสหัว เนสิโนทเสเตทถสัทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนทิมโตชุติมโต,นนตวันตะวันโตยะสิสโนโมทะมานาอภิการมมงพิกลังสัมมิตตงวะนังสัมาสมานามหาสัมมานามนุสสามานุสุตตะม,า,า,มา,าคิตธาปะทูสิกอาอาคูอาคูมะคูปะทูสิกาอัถาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตตะวาสโสจจโลหิตตะวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาภูเทวายาสะสสิโนทเสตเตทัสสากายาสเพเพมานตตวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนาอันโตยสะสสิโนโมทมานาอภิกรรมโมภิกรนังสมิเปิงวะนังสุกากะลุมหาลุณาอาภูเวคะนัสษาสาหาโอทาตคัยยะหาปาโมคขาอาภูเทวาวิจขนาสัทธามัตตาหาละขาชา มิสกาจะยัสสิโนทะนัดยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสตทะสะทากายาสะเพนานตะวนิโน อิธิมันโตชุติมันโตนาอวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุภิภูนังสัมวิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากตักกาจะกยัสสิโนลมพิตกาลามะเศถฐาโชตินามาจะอาสวานิมานลติโนอาคูอาถาคูปะนิมิตนาทะเสเททะสัทกายาสัเพนานตตะวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวนาอวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุภิภูนังสัมวิติงวะนาง สัเทเถรเทวนิกายาสัพเพนานะตตะวันนิโนนามันณนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหรประอุฒิชาติมัคคีลังโอขติน,นะมะนาสวังทักเโมคะตะลังนาคังจันทะจังทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจจปุตาอิทธิมัตโตสาหาสะสนังังกุงมาโลติโสจะ ติดโสจะโสปาคะสมวิติงวะนางสหสภามะมโลกาลนังมหาพัม,มาภิตติเตอุปป,ปันโนชุติมโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสตถะ,ะอิสราอาคูปัจเจกะวะสะวติโนเตสัญจะมัชะโตอาคาหา,าลิโตปิาวาริโตเตจะสเพอาภิกกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาละเสน,นาอภิก กาิปัสะกันนะสะมันทิยังเอะคันธัตถพันธัตถาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาประริวาเลทะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันนะเสนังอเปสัยิปานินาตะ,ะมะหจจะสลังกตาวานะเพละวังยะถาปาวุสโเกเมโคทะนะยันโตสวิชุโกตถา โสปัจุทาวัติสังกุโตอสัยังวเสตันจะสพังอภิญญายะวะวัคตวานะจักุม,มาตะโตอามันตะย,ยิสัทธาสาวเกสาะสเสน,นะเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานะทะพิขโวเตจะอาตัะปะมะกะลงสุตวาพุทธะสาสะนังวีตะลาเคหิปก,กามุงเนสังโัมปิอิน ชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพัะยาตีตายศสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต